ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ມາພີ່ນ້ອງກິນເຂົ້ານຳບ່າວຜູ້ໄທ ກິນເຂົ້າສາມັກຄີພີ່ນ້ອງຢູ່ໃນຄົວເນາະ.
ກິນເຂົ້າເດີ້ພີ່ນ້ອງ.
ມື້ນີ້ກໍມີລາບໝູພີ່ນ້ອງນີ້ ລາບໝູ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ກິນກັນຫຼາຍຄົນກັບອ້າຍນ້ອງເຮົານີ້ແຫຼະ ຢູ່ຝັ່ງລາວຄືກັນ.
ปกติหายหน้าหายตาบ่เห็นດົນ
ມີຜົວແລ້ວບໍ່?
ມີຜົວ.
ກັບແກ້ມກໍເປັນຜັກ ຜັກກໍມີຜັກກະຫຼ່ຳເນາະພີ່ນ້ອງ ມີຖົ່ວຝັກຍາວ ແລ້ວກໍມີໝາກເຂືອ ແລ້ວກໍມີແຕງເນາະ.
ไม่เอาครับ พี่
ແຊບດີຢູ່
ແຊບ
เป็นของมัน
ถ้าก็มันเป็น
ພື້ນທີ່ກໍແຄບໆເນາະ. ກິນເຂົ້າຢູ່ຮ້ານ ອັນນີ້ກໍບ່າວຈຳປາສັກ ທາງຫຼັງກໍບ່າວຈຳປາສັກພີ່ນ້ອງ ສ່ວນເຮົາສອງຄົນມາແຕ່ສະຫວັນນະເຂດ.
ที่มึงกินข้าว
เอาเลย เอาเลย
อร่อย อร่อย
เผ็ดไหมพี่หมึก ใส่พริก 2 ช้อนเอง
ກິນກັບຂ້າວກິນ ແລ້ວລູກຄ້າເຂົ້າ
เลือกเอาคนเดียว
ຈະມາກັບຊິຕົກແລ້ວເນາະ.
ບໍ່ຕົກເລີຍພີ່ນ້ອງ ຝົນບໍ່ຕົກເລີຍ.
เอาดีเลยมันเนาะ
ຮ້ອນເດ້ມັນ
ແມ່ນ
ຝົນຕົກ.
ว่าปกติลูกค้าช่วงเที่ยงเนาะ อยู่หลายเด้มื้อนี้ ไปจ้า ยังมีเวลากินข้าวเลยเนาะพี่น้อง
ที่เขา
ลงมาบอกว่า
ลงแล้ว
เห็นยุ่มเด่งมาว่า มันก็ไปว่าไง
ติดตามเลย
นี่ถูกมากกลาง
ฮะ
เขาไปติดตามเลย
ติดตามแย่ก็แหงแซ่ลงพวกแต่ก็ติดตาม
มันเขาเหนียว แบ่งกันแน่คือ
แม่ครับแนวแม่
ที่ได้ข้าวเหนียว
ขอย่ำหนึ่ง
แบ่งคุณแน่เดียว
อันนี้เป็นกระสอบ
ได้ ตั้งมาเนี่ย
แบ่งใหม่เนาะ
มีจะสอบอ่ะ ทำอะไรจะสอบอ่ะ
ครับผมครับผม
เดี๋ยวเรียนหน้าแซงเลยนะ
ผมมากอะไรได้ ใช่ไหม ย่ำแรงมันจะมันแรงมันจะมัน
นี่นะ
อยู่บ้านเราก็มีกิน
ไม่ยัง
มาแล้ว
ดอกเมื่อเรียกมา
เมื่อเราเมื่อมันจะมานำ
เนี่ยก็
มันเลยอย่างมา
มาเนี่ยก็
ขาตั้งกล้อง ขาตั้งกล้องไม่ได้พี่น้อง
บ่ยิน
ใจดอก
อ๋อบ่แก้วบุญ
สามสี่คนนี่เว้าไม่ได้คือกันสามสี่คน
แก้วเมีย
ไม่ได้ไปทางนั้น
มันจะแตกต่างกันนิดหน่อย
ทางใต้กับว่าไปทางนั้นเอง แม่ไปบ้านทำกัน
ขอหุงข้าว
อืม
ที่ เดี๋ยวแป๊บนึงครับครับน้องเขากินข้าวอยู่ครับผม แป๊บนึงครับผมน้องเขากินข้าว ครับ
เราอยู่ต่อ
มายัง
จากมาเลย
เนี่ยก็
ยังเป็นไปวัน
แก้วตาคนโสดบ่แก้วคนโสด
ติดงานเลย
โมนาทอดปลาเค็มเนาะหอมเลย
ของแก้วว่า
ใคร
ของแก้วหนึ่งบ้าน
ใครจะมาสอนพี่แจ็คพี่แจ็คใช่ไหมจะมาสอนหุงข้าวอ๋อนึกว่าพี่แจ็คจะมาสอนหุงข้าว
แป๊บนึงค่ะพี่แจ๊คแป๊บนึง
ยศ เอ็ม
อ๋อ
ว่าที่เหนียว
เจ้าขายเขาบอกใช่ไหม
เอาซ้อนเหรอ บ่ซ้อน แต่ก็ยังบ่ซ้อน เห็นเขาเพิ่งเข้าบ้านก็ได้ บ่ซ้อน
เจ้า
อืม
ที่ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ น้องเขากินข้าวอยู่ครับผม แป๊บนึงครับผมน้องเขากินข้าว ครับ
เราที่จอด
ไป
จากมาเลย
เนี่ยก็
ยังเป็นไปวัน
แก้วตาโคตรโสดบ่แก้วโคตรโสด
เดี๋ยวพี่น้องเด้อ
ติดงานเลย
โมนาทอดปลาเค็มเนาะหอมเลย
ของแก้วว่า
ใคร
ของแก้วหนึ่งบ้าน
ใครจะมาสอนพี่แจ็คพี่แจ็คใช่ไหมจะมาสอนหุงข้าวอ๋อนึกว่าพี่แจ็คจะมาสอนหุงข้าว
แป๊บนึงค่ะพี่แจ๊คแป๊บนึง
ยศ เอ็ม
อ๋อ
ว่าที่เหนียว
เจ้าขายเขาบอกใช่ไหม
เอาซ้อนเหรอ บ่ซ้อน แต่ก็ยังบ่ซ้อน เห็นเขาเพิ่งเข้าบ้านก็ได้ บ่ซ้อน
เจ้าครับ
เวลาเห็นเขาซ้อนก็ใส่ ถ้วยอันสองอันโลด ที่สองถ้วยก็ที่สองถ้วย เขาต้องบ่ต้องใส่มือวัดนะ มือมาบ่ต้องใส่มือวัดบ่ต้องใส่เลขแปดคือของไงบอก
อ้าว
บ่เฝ้าใส่ตอนเขาอยู่บนบ่เฝ้าใส่
คอยประวัติคอยอยู่สื่อของงานประสร้างเขาจะมากะเอา
อืม มันทวงคุยอ่ะ ตอนไปเดียวนี่
น้องตู้เย็นลงมาเองเหรอ
เขาบอก
พี่
อ้าว
ฮะ
ตู้เย็นลงมาเต็มเลยกระจายเลย
ไม่รู้ค่ะ
แตงลวกแตงลวก
มีใครเปิดนะ
โอ้ยเผ็ดพี่น้องเลย
อะไรนะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
มีด้วยเหรอ
นี่แหละพี่น้องอาหาร มื้อหนึ่งเฮ็ดอาหารสองเตอร์เนาะพี่น้องอาหารบ่าวผู้ไทเฮ็ดแบบหลายๆแล้วก็ กินทีเดียวเลย
เขาถึงมาเรียกว่า
เอ็ม เจ้า
แซ่บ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 
กินแล้วค่ะ
แซ่บจนเริ่มจานพี่น้อง
เวลากินข้าวแซ่บผมก็กินน้ำเย็นอยู่ก็จะมีเฮงเลย
กินข้าวยัง มามามา
อืม
มากินด้วยกันเนี่ย
ที่แม่นต้องหาไม่ใหญ่
พี่แจ๊คเสร็จแล้วค่ะ เขาตั้งเขาเขาอู้หู ข้าวเสร็จแล้ว ไม่ที่ข้าว เข้าเลยนะคะ
กำลังอิ่มมาแล้วพี่น้องเลย แล้วแต่บ่าวผู้ไทยไปเดียว
เปลี่ยนใหม่เลย สอง น้ำมาที่ที่อ่าง ไป น้ำสอง
มันเป็นข้าวเหนียวหรอก
เหนียวนี่ครับเหนียว
มันข้าวเหนียวเราแบบ
ตามน้ำแค่น้ำ
กดแซ่บพี่น้อง เอาน้องพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวผู้ไทยก็เอามาฝากมาต้อนพี่น้องกันเลยเด้อสำหรับคลิปหน้ามาพบมาพ้อกับบ่าวผู้ไทยเช่นเก่าเช่นเคยนะสำหรับวันนี้บ่าวผู้ไทยขอกล่าวคำว่า
มันเป็นน้ำยอ
สบายดีสบายดี
เป็น